มื้อเย็นของบ้านน้าวันนี้จะผัดซีอิ๊วไก่เนาะเส้นใหญ่ แล้วก็ ราดหน้าทะเลเส้นใหญ่ อืม น่ากินเนอะ อืมของยายอ้วนเขาก็ตักของเขาแล้วอยู่ อ่ะไปยังไงขอตัวไปกินก่อน สวัสดีตอนเย็นๆของวันที่สี่จ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มหน่อยๆนะ อย่างที่บอกวันนี้นะเข้าเข้างานเร็ว เริ่มงานเนี่ยสองทุ่มครึ่ง แล้วอยากบอกว่า <laughs> ถนนโคตรลื่นเลย ตั้งแต่เดินออกจากบ้านมาแล้วนะ แบบทำท่าจะลื่นล้มอ่ะหลายรอบมาก จนมีอยู่หนึ่งในหลายครั้งนั้นน่ะนาลื่น แล้วทีเนี้ยเอาแขนเนี่ยไปยันกับกองหิมะไว้โคตรเย็นเลย เพราะว่าไม่ได้เอาไอ้ถุงมือมาเนาะ <sighs> เพราะจริงๆแล้วอ่ะเสื้อที่น้าใส่อ่ะเอามือซุกไว้ในกระเป๋าเสื้อมันได้อยู่ จะไม่ต้องเอาถุงมือมาน่ะก็ได้ นั่นแหละ ส่วนเวลาอยู่ข้างนอกอะนะไม่ค่อยจะได้ทำอะไรกับโทรศัพท์อยู่แล้วไงเปิดเพลงแล้วก็ ฟังยาวไปเลย เออ เดี๋ยวนี้สวีเดนเขาออกกฎมาใหม่แล้วนะสำหรับ คนต่างชาติ แบบออกมาใหม่เยอะเลย เพื่อที่จะไม่ให้มี ผู้ก่อการร้ายหรือหรือใครที่ เข้ามาแล้วจะมาทำอะไรที่ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยแบบ เออ ก็เยอะอยู่ ถ้าจะสาธยายให้ฟังก็คงจะ ไม่หมดเฮ้ยรถมา มาเยี่ยมหลาน อัญญาไม่สบาย ถ่ายท้องมาหลายวันแล้วเนาะ อืม แล้วก็เลยจะกิน หมูกระทะ ลูกสาวอยากกินหมูกระทะเนาะ
น้องพลอยเอาน้ำอะไรคะ
เจ้าบ้าน
คลิปลูกชายทำกับข้าว
พ่อครัว เอาเพื่อ ไม่ได้ทำให้กินกันบ่อยๆ
อืม ตอนอยู่บ้านก็ทำให้กิน
น้อยมาก
คุณแค่ไม่ตื่นมาดูเอง
<laughs> อย่ามาประจานกันตรงนี้อายเขา <laughs>
คุณนอนอ่ะ
เปิดสิเปิดสักหน่อย
เปิดพัดลมตรง นั้นด้วยอ่ะพี่เปิดพัดลมตรงนั้น
Öppna lite. Öppna fönstret lite i alla fall. Ja, pyttelite. โอ้เริ่มย่างแล้ว เริ่มย่างแล้ว สวัสดีกลางวันของ สวัสดีตอนกลางวันของวันที่หกจ้ะ เดี๋ยวนะเนี่ยกำลังไปทำงานนะวันนี้เข้ากะบ่ายของแผนก พักฟื้นผู้สูงอายุ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวนี้เขารอแล้ว เดี๋ยวเขาขับไปส่งน้าเนาะ น้าเนี่ยทำแผนกเนี้ยสองกะก็คือ อุ้ยลื่น วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ แล้วเดี๋ยววันจันทร์เราก็เริ่มทำงาน กะดึกของตัวเองเหมือนเดิมเนาะ จริงๆแล้วที่นี่เขาก็ส่งมาถามอยู่เรื่อยๆแหละ เธอมาได้ไหมโอ้ฉันบุ๊กไว้แล้ว เธอมาได้ไหม ฉันบุ๊กไว้แล้ว <laughs> เออ เขาไม่ค่อยจะได้ดูนะ ว่าเขาบุ๊กน้าไว้วันไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่ส่งมาถามก่อน <laughs> อ๋อ อ่ะ แล้ววันนี้นะ อากาศก็ยังหนาวเหมือนเดิมจ้ะ แต่ว่าติดลบแค่ประมาณ สามสี่ ไม่เยอะเท่าเมื่อวานนี้ สิบห้า อ่ะออกมาแล้วแบบทำไมมันหนาวงี้วะลบแค่สองสามแล้วทีนี้ บอกกับเดนนิสอยู่ อุ้ยหนาวโคตรลบสองสามเองไม่ใช่เหรอเดนนิสบอกใครบอกเธอลบสองสามว่าฉันน่ะดูอยู่ในครัว แล้วทีนี้ในครัวเนี่ยเอ่อปลอดบ้านน้าเนี่ยมันจะมีแดดตอนเช้าส่องไง มันก็เลย ให้ดูแค่นั้นแต่เดนนิสบอกว่าลบสิบสามมิน่าละหนาวโคตร อ่ะแต่ไงก็แล้วแต่นั่งในรถแล้วก็อุ่นขึ้นเพราะมันมีที่ทำความร้อนโน่นนี่นั่นเนาะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่เจ็ดจ้ะนี่กินข้าวสองคนกับยายอ้วนเดนนี่เขากินอาหารเช้าไปแล้วแล้วเดี๋ยวมื้อเที่ยงเนี่ยเขาจะไปกินข้าวบ้านน้องสาวเขาเนาะ ก็เลย มีส้มตำอันนี้จานสุดท้ายแล้วแหละเพราะมะละกอหมดรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วต้องบอกแม่ด้วยเหมือนกันบอกว่าแม่เราต้องกินแล้วแหละถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมะละกอได้ทิ้งเสียดายตังค์ อ่ะก็เป็นส้มตำ โคราชอร่อยเลย แล้วก็ <coughs> ไส้กรอกทอด เอ่อข้าวเกรียบกุ้งวันนั้นยังที่ทอดกินยังอร่อยอยู่แล้วก็ปลา ปลาหวานกรอบปลากรอบแล้วยังไม่ได้แกะเลยถุงปลาสามรส อ่ะเดี๋ยวยังไงนะกับแม่เขาต้องไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพอเดี๋ยวนะต้องไปทำงาน ดูดีวันนี้อากาศดีมีแดด แต่ก็หนาวเนาะน้ายังไม่ได้ดูเลยว่าหนาวกี่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนดูที่ดูที่จากแอปใน ของโทรศัพท์ที่เขาให้มาเนาะบอกว่าลบสิบเอ็ด แต่รู้สึกเหมือนหนาวเหมือนลบเมื่อเมื่อคืนเลยเพราะเมื่อคืนตอนน้าเลิกงานอ่ะมันลบสิบหกหนาวโคตร แบบ ขนาดเข้าบ้านไปแล้วนะไอ้หน้าขาเนี่ย หน้าขาเนี่ยที่เดินเนี่ยแหละเออ ยังเย็นเลยแบบเปลี่ยนเสื้อผงเสื้อผ้านอนแล้วนะขายังเย็นอ่ะอืม อ่ะ น้ำมองกล้องบ่อยไม่ได้เนาะต้องมองพื้นด้วยว่าลื่นอืม อ่ะยังไงก็แล้วแต่ไปทำงานจ้ะ วันนี้กะที่สอง ของแผนกพักฟื้นผู้สูงอายุเนาะ แล้วก็เดี๋ยว อาทิตย์หน้าก็คือวันพรุ่งนี้วันจันทร์อย่างที่บอกว่าทำงานกะของตัวเองเองแล้วทีเนี้ยตั้งแต่ คราวที่คลิปนั้น ที่เป็น ที่มีคนดูเยอะสุดคือคลิปนั้นคลิปเดียวมีคนดูเป็นแสน <laughs> ดราม่าเกิด มีน้องผู้ชายคนนึงเขาบอกว่า น้าทำคลิปเกี่ยวกับ การทำงานที่สวีเดนคือการเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยที่สวีเดน ให้ฟังหน่อยหรืออะไรเงี้ย รับปากกันไปแล้วว่าเดี๋ยวว่างๆแล้วจะทำให้แต่พอดีว่าช่วงนี้เนี่ย เวลาน้าว่างเนี่ยน้าก็ entertain ยายอ้วนเขาก่อนเออก็พาเขาไปดูนู่นดูนี่ด้วยว่าทิ้งเขาอ่ะ เอออยู่คนเดียวอ่ะบ่อยมาก ก็เลยยังไม่ได้ว่างสักทีเนาะ แต่จำได้อยู่เดี๋ยวจะทำให้ แล้ว ที่ตกอยากบอกเขาไว้ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับว่าการกู้เงินซื้ออสังหาที่เมืองไทย ก็บอกเขาไว้จนมี คอนโดนั่นสองปีหน่อยๆแล้วก็ยังไม่ได้ทำอุ้ยต้นไม้มีหิมะปกคลุมสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่แบบนี้เนี่ยนะชอบแบบว่า หิมะมันเกาะต้นไม้ขาวๆแบบเนี้ยนะว่ามันสวย
Kolla på träden.
อืม เดี๋ยว Jag gillar det, det så här vitt
Jag kollar
och grönt och allt.
Ja, ja, jättefint. Very, very nice.
Ja, sen är det för kallt bara.
Och sen ska det bli varmt igen nu så det ska bli två, tre plusgrader några dagar.
Mm.
Då försvinner ju allt det.
เลิกงานแล้วจ้า เดนิสไปรับเนาะ โอ้ย ก่อนเลิกงานนะแบบ เฮ้ย ลืมกุญแจนี่หว่า กุญแจอยู่ตรงไหนวะ น้าเนี่ยเปลี่ยนผ้าที่ห้องแต่งตัวใช่ไหม เราจะต้องล็อกกุญแจไว้ในห้องแต่งตัวนั่นแหละ แล้วทีนี้ก็ เออ สงสัยลืมกุญแจในเสื้อแจ็คเก็ต แล้วมันล็อกเข้าไปแล้วไง มันก็จะเปิดไม่ได้ รีบโทรหาเดนิสเลย เธอเอากุญแจมาให้ฉันด้วย เสร็จแล้วพอลงไปที่ห้อง ซึ่งกุญแจที่เดนิสเอามาให้อ่ะ น้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันใช่กุญแจดอกนั้นหรือเปล่า ที่ไขด้วยกันกับไอ้ตัว เอ่อ แม่กุญแจน่ะ นั่นแหละ แต่พอเปิดเข้าไปในห้องแต่งตัวปุ๊บ พวงกุญแจน้าน่ะวางอยู่บนในเก้าอี้นั่นแหละ ในห้องนั้นแหละ แล้วก็มีคนเขาเขียนกระดาษทิ้งไว้ของใคร อืม ดี ดีนะเนี่ยว่า เอ่อ นี่ฮอกเกียน รื่นอีกแล้ว ดีนะเนี่ยที่แบบว่าเขาไม่ เออ เอ่อ ไม่ได้เจอคนที่ไม่ดี แล้วก็เอากุญแจน้าไปเปิดไขตามตู้ต่างๆ แล้วก็อาจจะเจอตู้ที่เป็นตู้ของน้าได้อะไรเงี้ย เอ่อ สิ่งที่น้ากังวลคือเสื้อแจ็คเก็ตอะไรต่ออะไรเนี่ย บางทีมันขโมยกันได้ไง แต่ดีที่เป็นคนดีกันไง เออ แล้วเลิกงานแล้วหิวมาก ให้เดนิสแวะแมคโดนัลด์จ้ะ ก็ได้แมคโดนัลด์มากิน แล้วตอนนี้อากาศนะ หนาว แต่หูไม่หลุดนะ <laughs> สิบเจ็ดจุดห้า ลบนะ ลบสิบเจ็ดจุดห้า อ่ะ เดี๋ยว ขอเอามือซุบกระเป๋าก่อน
Far, farmor som inte är snäll.
มื้อเย็น ของน้าจ้ะ เป็นขนมจีนน้ำยาเนาะ น้ำยาปลาทูน่า แล้วก็ลูกชิ้นปลา ด้วยว่ากับข้าวที่บ้านไม่มีอีกอย่างนึงยายอ้วนเขาปวดฟันเนาะช่วงนี้ อืม ก็เลยกินอะไรที่เป็นนิ่มๆ กินง่ายๆ ไม่ต้องเคี้ยวก็ได้อะไรอย่างนี้แหละ อะ ยังไงก็แล้วแต่นะ ขอตัวไปกินข้าวก่อน ด้วยว่าเริ่มสายแล้วเนาะ ผักอะ ก็ไม่ค่อยจะมีเลย เนี่ย เท่านี้แหละ
Oj, klockan är en kvart över sex.
หกโมงกว่าแล้วนี่ เดี๋ยวต้องไปทำงานเนาะ แล้ววันนี้ก็ทอดปลาต้องโกด้วย สวัสดีตอนเย็นของวันที่แปดจ้ะทุกคน <laughs> ชีวิตนะมีแค่นี้ กำลังไปทำงานจ้า นั่นแหละ แล้วก็เนี่ยตอนเนี้ยนะ ลบเก้าดีแต่เห็นเดนิสบอกว่า เดี๋ยวอาจภายในอาทิตย์นี้เอ่ออากาศมันจะอุ่นขึ้นเนาะ อยู่ที่ศูนย์หรือหนึ่งองศาหรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันว่ามันจะอุ่นขึ้นจริงไหมนะ แต่ตอนนี้เย็นอยู่ <sighs> อย่างที่บอกว่า เดี๋ยวเริ่มอาทิตย์นี้ที่สองกะกลางคืนเนาะ แล้วอยากบอกว่านิ้วกลางของน้าข้างซ้าย อย่าหาทำ <laughs> อันนี้คือบอกเลยว่าอย่าหาทำ น้าเนี่ยไปดึงเอาไอ้จมูกเล็บข้างๆกันนึกออกไหม เวลามันอะไรที่แบบว่ามันขัดๆอ่ะ เวลาจะหยิบจะจับอะไรแล้วมันแบบจิ้มจึ๊กจึ๊กจึ๊กน้าเลยดึงออก พอดึงออกแล้วไง มีการอักเสบเกิดขึ้นจ้า ก็คือรู้สึกแล้วแหละ มันรู้สึกเจ็บตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ก็รออยู่ไง แล้ว ตั้งแต่เมื่อวานยันวันนี้เนี่ยเห็นแล้วว่ามันเป็นหนอง ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นหนองอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวน้าเนี่ยกำลังไปทำงาน แล้วที่ทำงานมันจะมีเข็มที่ใหม่ๆที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานอะไรใดๆอ่ะ น้าเลยว่าเดี๋ยวน้าเนี่ยค่อยไป เอ่อ เจาะ ที่ที่ทำงานเนาะ เห็นมาไกลๆแล้ว รถเมล์น้ากำลังจะมา อ่ะ เดี๋ยวไว้คุยกันจ้ะ ทั้งคันรถเนี่ยมีน้าอยู่คนเดียวเลย ไม่รู้คนอื่นก็แบบว่าพลาดรถเมล์หรือว่าอะไรใดๆนะ แต่ว่า เอ่อ ตามที่ป้าย เอ่อ ตรงป้ายรถเมล์อะ เราบอกว่า รถเมล์เนี่ย จะมาอีกสาม เอ่อ จะมาสามสิบเจ็ดใช่ไหม แต่ว่ารถเมล์นะเนี่ยมาสามหก ก็เลยหวังว่า คนอื่นๆที่จะไปรถเมล์เที่ยวนี้เขาคงไม่มาสาย หรือเขาอาจจะพลาดรถนี้ไปแล้วต้องรอไปอีกสิบห้านาที